สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอิมวันนี้นะคะหนูจะพามากิน
สวัสดีค่ะ
กับข้าวตอนเช้าค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube หนูด้วยนะคะ เก้วตาพากิน Channel ค่ะ
ฝากเพจด้วย
ฝากเพจด้วยนะคะ อันนี้หมูปิ้งค่ะ อันนี้ปลาส้มค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ แล้วก็ของน้องก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนกันนะคะ ลงมือกินกันเลยค่ะ มากินหมูปิ้งด้วยนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ
ต้องต้องพูดดังๆเพราะว่าเราไม่มีไมค์